สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้า มาพ้อกับยายเอ๋อีกแล้ว มื้อนี้ยายเอ๋พาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวเช้าคือเก่าจ้า มื้อนี้กะหนีบ่พ้นนั่นอยากกินแนวฮ้อนๆ ซดฮ้อนๆ ดอกจ้าพี่น้อง หลังจากที่บ่สบายเซาใหม่ๆ เนาะ ซดแนวฮ้อนๆ คือสิมีแฮงท้องดี ยายเอ๋ว่า มื้อนี้ก็สิมาแกงหน่อไม้จ้า แกงหน่อไม้นี่ก็สิแกงหน่อไม้กระป๋องดอกพี่น้อง ยายเอ๋ต้มไปแล้วรอบหนึ่งจ้ะ ต้มไปแล้วน้ำหนึ่งให้มันจืดจ้ะ มาเบิ่งเครื่องยายเอ๋ ยายเอ๋แกงใส่หยังแหน่เนาะ ยายเอ๋แกงใส่อันดอกบักอือจ้ะ ดอกฟักทอง แล้วก็มีเห็ด อันนี้เป็นอันใบแมงลักจ้ะ มีใบผักกะแยงเหี่ยวๆ สี่ห้ายอด พอได้กิน ใส่พอได้กิน อันนี้ก็สิเป็นอันพริกกับอันตะไคร้จ้ะ ยายเอ๋ซอยเอา ลูกโดด นี่หอมขาว อันนี้ตะไคร้ อันยายเอ๋ทุบๆ เอามาใส่พอได้ให้มันมีกลิ่นหอมนำ อันนี้ชะอมจ้ะ หรือผักขาเนาะ บ้านยายเอิ้นผักขาจ้ะ มื้อนี้สิแกงแบบบ่ใส่ข้าวเบื่อจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวบ่มักแบบอันขุ่นๆ ยายเอ๋ก็เลยแกงใส่แต่น้ำยานาง นี่ยายเอ๋ต้มน้ำยานางแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวบัดนี้ยายเอ๋ก็สิมาทำการแกงจ้ะ ยายเอ๋ก็สิเอาอันเครื่องที่ยายเอ๋เตรียมไว้เนาะพี่น้อง ก็สิมีอันตะไคร้ซอย แล้วก็มีบักพริกจ้ะ ยายเอ๋ก็สิเอาลงมาต้มก่อน แล้วก็อันหน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ที่ยายเอ๋อันต้มแล้ว หม้อเดือดแล้ว ยายเอ๋สิใส่อันเห็ดลงไปจ้ะ เห็ดมันสิสุกยากแหน่จักหน่อย ยายเอ๋สิใส่เห็ดลงไปก่อน แล้วก็ใส่อันหอมขาวจ้ะ ยายเอ๋บ่มีอันใบหอมแหมพี่น้อง ยายเอ๋ก็เลยใส่อันหอมหัวใหญ่ หรือว่าหอมขาวนี่ล่ะ ยายเอ๋ใส่ลงไป เดี๋ยวให้หม้อมันเดือดอีกจักรอบก่อนจ้ะ พอให้อันเห็ดมันสุกก่อนเนาะ แล้วจั่งค่อยอันมาใส่ดอกฟักทอง หม้อเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายเอ๋สิใส่อันดอกฟักทองลงไปก่อน ทั้งอันดอกทั้งก้านดอกมันล่ะจ้ะ ยายเอ๋อันเด็ดใส่กัน ช่วงนี้ยายเอ๋ขอปรุงก่อนจ้ะพี่น้อง ยายเอ๋ใส่น้ำตาลน้อยเดียว ยายเอ๋ใส่เกลือจ้ะ ยายเอ๋ใส่น้ำปลาร้าทัพพีหนึ่งก่อนดอกพี่น้อง ย้านมันเค็ม เพราะว่ายายเอ๋ก็ใส่เกลือลงไปแล้วจ้ะ เดี๋ยวคนให้มันเข้ากันก่อน รอบนี้ยายเอ๋ใส่แต่ดอกฟักทอง บ่ได้ใส่อันยอดฟักทองเลยจ้ะ ยายเอ๋ซิมเบิ่งหั้นมันบ่ทันได้เข้มข้นปานใด บ่ทันได้นัวปานใดพี่น้อง ยายเอ๋ขอใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึง ยายเอ๋ซิมเบิ่งแซ่บแล้วพี่น้อง ยายเอ๋เติมน้ำปลาร้าตั้งว่าสองรอบ ผักยายเอ๋สุกแล้วจ้ะ ยอดฟักทองก็สุกแล้ว ยายเอ๋สิใส่อันผักชะอม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายจะใส่อันผักกะแยง แล้วก็ใส่อันใบแมงลักจ้ะ แกงหน่อไม้ยายเอ๋เสร็จแล้วจ้า จ้า บัดนี้ก็สิกินข้าวเช้าแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันกับยายเอ๋จ้า จ้า พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่ติดตามเบิ่งคลิปของยายเอ๋จ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจยายเอ๋นำเด้อจ้าพี่น้อง พอได้ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ นะจ้า กับข้าวเช้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง บัดนี้ยายเอ๋กำลังสิตักเสิร์ฟสู่พ่อใหญ่กินจ้า เดี๋ยวยายเอ๋ก็สิขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนจ้าพี่น้อง จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า